วิธีการที่เราจะ เปลี่ยนขนาดของตัวอุปกรณ์ให้มันมีขนาดเท่ากับความต้องการของเราเนี่ย ปกติแล้วมันจะเป็นไซส์เดียวกันอย่างสมมติว่าตัวนี้ถ้าเป็น หนึ่งนิ้วครึ่งทางเข้าหนึ่งนิ้วครึ่งมันก็ออกหนึ่งนิ้วครึ่งนะฮะ ตัวนี้ถ้ามันเข้า สองนิ้วมันก็จะออกสองนิ้ว เข้าสามนิ้วก็จะออกสามนิ้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากว่า ตัวเดิมเนี่ยที่มันออกมาจากท่อจากแท้งจากรถส่งของเหลวอะไรของเราก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ มันมีขนาดสมมุติว่าเป็นขนาดสามนิ้ว โดยทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นขนาดมาตรฐานเนี่ยสามนิ้วแต่ว่าบังเอิญเนี่ย ลูกค้าหลายท่าน ก็อยากจะใช้ให้มันให้มันให้มันสะดวกให้มันเล็กลงให้มันง่ายต่อการ หยิบจับยกย้ายหรือว่าใช้งาน เวลาผมเคยสอบถามผู้ใช้ คนส่งพวกน้ำมันพวก ของเหลวพวกน้ำมันพืชของ เคมีอะไรพวกนี้ ถามว่าทำไมไม่ใช้ท่อสายขนาด สามนิ้วซึ่งเป็นเป็นอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานขนาดเดียวกับตัวรถส่งหรือว่าตัวแท้งรับ คนที่ใช้งานเนี่ยเขาก็จะบอกว่า มันหนัก หนึ่งมันหนักอุปกรณ์มันหนักสายมันหนักสองก็คือมันมีต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงเพราะว่า ใหญ่ก็แพงเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเรามีข้อแนะนำอย่างนี้ฮะสมมุติว่าตอนนี้ มันมีเป็นขนาดสามนิ้วมาถ้าท่านอยากลด ให้มันเป็นขนาดเล็กลงเนี่ย ก็ ก็ต้องไปหาพวกข้อต่อข้อลด เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ข้อต่ออันนี้เป็นตัวอย่างบังเอิญมันมันติดกับอุปกรณ์อยู่เราถอดมาให้ดู สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ย สมมุติว่าด้านนี้แล้วกันนะฮะด้านนี้เนี่ยเป็น เป็นเป็นท่อทางออกที่ มันมีอุปกรณ์ขนาดสามนิ้วอยู่ท่านก็ซื้อตัวตัวรถอย่างเงี้ยนะฮะไปใส่ หรืออาจจะเป็น จะเป็นตัวรถอีกแบบนึง ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัวนี้สมมุติว่า ตัวเดิมเนี่ยสามนิ้วท่านอยากไปลดให้มันเหลือสองนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งอะไรเนี่ยก็ใส่อย่างเงี้ยใส่ไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาตัวนี้มาใส่ เอาตัวนี้มาใส่ เสร็จแล้วท่านก็จะไปใช้กับตัวที่มันสวมสายตัวนี้ใช้ด้านหนึ่งเข้ากับตัว Quick Lock นะฮะ อีกด้านหนึ่งก็จะไปใส่สายที่สำหรับโหลดพวกของเหลวออกไป แล้วก็จะมีตัวรัดตัวแคมรัดอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ก็มันก็จะใส่แบบนี้ วิธีการก็คือ ท่านต้องลดจากตัวต้นทางไม่ว่าจะเป็นรถเป็นแท้งเป็นทางรับเป็นท่ออะไรก็แล้วแต่ลดไปก่อนนะลดแล้วถึงมาเลือกซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ว่าท่านต้องการขนาดเท่าไหร่จะเป็นหนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับท่านที่ต้องการใช้อุปกรณ์ที่มันมีความต่างขนาดกันส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยคง ต้องดูสภาพหน้างานนะฮะถ้าท่านมีความจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่มันมีความ ต่างกันส่งข้อมูลมาสอบถามที่ไลน์หน้าร้านเราก็ได้นะฮะ Srifah Progress นะครับขอบคุณมากครับ